สวัสดีจ้าวันนี้จะชวนมาเดินตลาดนัดกรมประมงตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะจากด้านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย้ายมาด้านในเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตร ก็จะอยู่ติดกับโรงอาหารปัตตภีวิทยา นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปดูที่เขาย้ายมาเป็นที่ใหม่แล้ว ตลาดนัดกรมประมง ก็จะมีที่จอดรถบางส่วนนะ อันนี้เป็นตลาด ที่ย้ายมาจากด้านหน้า ต้องถามมอบินมอไซค์เมื่อกี้เขาบอกเขาย้ายมาแล้ว ตลาดนัดกรมประมงทางเข้า ทางเข้าก็มีลอตเตอรี่เลยจ้ะ มีลอตเตอรี่ให้ซื้อ ลุ้นรางวัล ไป ไล่ดูตั้งแต่ร้านที่หนึ่งเลยร้านอาหาร ขายถั่ว ลูกชุงลูกชิ้น ปลาทอดก็มี กล่องละห้าสิบ ลูกชิ้นทอด อะไรอ๋อขนมปัง ดูก่อน โรตีมัตตบะ ส้มตำนี่คนนิยมมากเลย ไล่ไปดูแต่ละร้านโอ้ขนมปังเวียดนามก็มี ปังยวนเดี๋ยวเข้ามา แล้วก็ไล่มาด้านนี้ มีหมูทอด ปลาทูก็มี ปลาทูชูชีปลาทู อืม ถั่ว กะหรี่ปั๊บ อืม กะหรี่ปั๊บเดี๋ยวมาจ้ะ ตัวละสิบบาท อืม ผลไม้นี่ก็เป็นตลาดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เออ ตลาดใหญ่ แคบหมู ร้านแคบหมูซาลาเปา ทอดมัน หอยจ้อก็มี นี่ขายจาน ใกล้เที่ยงแล้วคนเริ่มเยอะ นี่ขนมปัง สามสิบห้าบาท กาแฟกาแฟนม ขนมเปี๊ยะก็มีไว้ พาย เออพายก็มี หอยทอดก็มีนะหอยทอด เออตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเขียน ต่างๆ แล้วก็เป็นมุมเสื้อผ้า มุมเสื้อผ้าก็มี อันนี้เครื่องเขียน เป็นมุมเสื้อผ้านี่เป็นมุมเสื้อผ้านี่เชีย เออ รู้สึกจะแคบกว่าอันเก่าเปล่าวะ ไปดูด้านใน ร้านหมูสะเต๊ะก็มี รู้สึกตลาดจะเล็กกว่าเดิมนะ เออ นี่ก็จะเป็นมุมเสื้อผ้า ปากกาแว่นตรงแว่นตา แว่นตาแล้วก็เสื้อผ้า สบู่สีจันทร์ ไอ้มาดามเฮง มาดามเฮงก็มี ลูกแม่ค้าก็เรียกลูกค้ากันใหญ่ มามุมนี้มะขาม กะหรี่ปั๊บ ขนมปัง เดินไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ ดูว่ามีอะไรขาย ไปเดินไปต่อ ตลาดก็ไม่ใหญ่นะเล็กลงกว่าเดิมเยอะเลย เป็นเพราะว่าแม่ค้าน้อยลงเปล่าไม่รู้ เออ กะหรี่ปั๊บ เอา เอาไส้ไก่ ไส้ไก่สอง แล้วก็ งาดำสองจ้ะ ไส้กรอกก็มี ข้าวเหนียว ไก่ทอดนี่วัยรุ่นนิยมชอบซื้อกันเยอะ นี่ตรงนี้ นี่อะไรอ่ะข้าวปลา ข้าวปลาสลิด เออ ก็จะมีประมาณนี้นะตลาดไม่ใหญ่ย้ายมาด้านในจะไปดูศูนย์อาหารด้านใน เข้าไปดูซิอันนี้ศูนย์อาหารตรงนี้น่าจะขายทุกวันเนาะ เออ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า กางกุ้งกางเกงเกงชาวเลก็มี เออ ก็มีพวกผลไม้รากไม้ ตรงนี้น่าจะขายทุกวัน ก็จะมีผักเล็กๆน้อยๆอ๋อเป็นศูนย์อาหารข้าวเหนียวไก่ทอดก็มี โอ้ ผลไม้ กระทงกระเทียม ด้านนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะจ๊ะ ศูนย์อาหารมอเกษตรจะอยู่ด้านใน หลัง หลังกรมประมง สำหรับตลาดนัดกรมประมง ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ย้ายมาแล้วย้ายมาด้านใน ใครสนใจมาเดินนะจะมีทุกวันศุกร์ จะมีทุกวันศุกร์ก็ มาเดินเล่นกันได้ของขายก็ ย่อมก่อนก่อนตลาดเดิมนิดนึงไม่รู้จะย้ายมาตรงนี้ถาวรหรือเปล่านะ ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า